มีใครอยากได้ดีแท้ไหม
อยากได้ผมอยากได้ครับผม
ขอไอดีแท้หน่อย
อยากได้ดีแท้
ขอฟรีได้ไหมครับ
นี่ไงร้านไมกี้ช็อปไปซื้อดิ
ร้านขาย Minecraft ไอดีแท้ราคาถูก ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย
<coughs> ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก 72% ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย What the is that bro? <laughs> ทำไมตัวผมเป็นอย่างนี้เนี่ยนี่มัน mod อะไรวะเนี่ย mod หวานชื่นลื่นล้มจริงๆเลยนะทำไมตัวผมกลายเป็นกระดาษอย่างนี้ล่ะครับทุกคนก็จะเป็นยังไงนะครับทุกคนถ้าผมเอาชีวิตรอดในโลกที่ตัวเองเป็นกระดาษแล้วไม่ใช่แค่ผมนี่หว่า สัตว์ทุกตัวก็กลายเป็นกระดาษแล้วผมก็จะเป็นยังไงครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันเลย
เซนครับ Official
สวัสดีครับทุกคน แล้ว <laughs> ทำไมตัวพวกกูเป็นอย่างนี้เนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพวกมึงยืนไปทางไหนเนี่ยเริ่มงงแล้ว <laughs> เนี่ย
มึงยืนตรงๆนี่มึงจะยืนเอียงทำไมวะ
มึงยืนตรงอยู่เดียวเห็นไหมตรงกริกเลยอ่ะ
แต่ละคน
ตรงแบบปิวได้อ่ะ
โอ้โห
<laughs> จังหวะเนี้ย
เฮ้ยลบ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 
เฮ้ยลม
เอาพาเด้อ
โอเคทุกคนก็วันนี้เราจะเอาชีวิตรอดในโลกของกระดาษนะครับทุกคนเอาแต่มันมืดแล้วบอมปรับเช้าหน่อยดิน้องชาย
เออบ้ามึงจะหันหลังให้กูทำไมอะ
กูไปแค่หลังให้มึงครับนะครับทุกคนเราจะเอาชีวิตรอดในโลกกระดาษครับโห NPC ไปกระดาษอีกเหรอเอาจริง
โอ้โห
เกินไป
พี่ดูแก่เดียว
แกก็เป็นสัตว์ทุกตัวเป็นหมดแล้วมังกรจะเป็นหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะทุกคนนะเดี๋ยวนี้เราไปตีมังกรด้วยไหมทุกคน
เออ ใช่เราจะไปตีมังกร
นะครับ
<laughs> มังกรมันจะเป็นกระดาษที่พอไหม
เข้าไปกระดาษอย่างนี้ไม่โคตรปั่นอ่ะโคตรจี้อ่ะแล้วมึง
โอ้ โห เอ๊ะ
ดูมุมข้างเดี๋ยวเวลาตอนตีไม้อ่ะ <laughs> What the
ไม่มึงอย่างโง่อะ
โอ้
ถ้ากูโง่แล้วมึงนี่โคตรโง่เลยนะกูบอก เดี๋ยวเอาหินก่อนเอาหินก่อนเราต้องรีบฟาร์มของก่อนเว้ยเหล็กอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ต้องหาเหล็กอะจะไปหาเหล็กจากไหนเนี่ย
ทำไง
เฮ้ย
วะ
ถ้ำหลวงแล้วทำไมเรา <laughs> ไม่มีหินหรืออะไรหรือยังไงเนี่ย
แล้วพี่บอก
ไม่ทำไมแล้วจะมาขุดตามทำไมเนี่ย
เออพักวันหรือมีซี
หา NPC สีในชุดสีชมพูที่มันนี่ได้ดิแลกนั้นได้ดิอะไรอะ
เออ
Ender Pearl Ender Pearl Ender Pearl อะที่แลก
อันนี้เหรอพี่
Ender Pearl ได้
นี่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 
ได้เหรอ
ไหนมีตัวหนึ่งเหรอ
เนี่ยตอนนี้พี่เนี่ย
จ
กระดาษมอง
มีเดี๋ยว
ำนี่ใช้
ยังยากเลย
emerald 5 เม็ดอะเราต้องไปหาอะไรอะโอ้ fuck dude เราต้องหาของอย่างหนักเฮ้ยนี่หนังใช้หนัง11อันแรกได้
แล้ว โอ้โห
emerald 1อันมันจะมีฟาร์มอยู่อะหาตัวฟาร์มทำฟาร์มอะมันจะคุ้มมากเลยยังไงเราก็ต้องได้
หนัง 11 อัน
Ender Pearl มาสัก 2-3 เม็ดอะ 2-3 ลูกข้าวไม่สุกเหรอแล้วมันเอาข้าวสุกหรือข้าวไม่สุก
เอาไปทำอะไรวะพี่ ข้าวสุก
ว้าวหาอย่างนั้นก็มีขอ full เหล็กก่อนได้ไหมอะขอ full เหล็ก
ได้เลย
ไปทุบมังกรกันดีกว่าไหมไปทุบมังกรกันเอาเหล็กไปทุบมังกรกันดีกว่าทุกคนเฮ้ยตรงนี้มีเหมืองอยู่
อยากได้เหล็กเหมือนกัน ได้เหรอ
ตั้งไหน
ไหน
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยมันจะมีตรงน้ำอ่ะน้ำแม่น้ำนายใหญ่ๆอ่ะ
พี่ พี่ โอ้
อเมซอนอเมริกาหรือว่าแม่น้ำอะไรสักอย่างอ่ะแม่น้ำลาซาด้าแถวๆนั้นอ่ะ
กำลังไป
แม่น้ำลาซาด้า
วะ
คือ
วอนไม่นับลาซาด้า
อ๋อเนี่ยผมเห็นชื่อพี่แล้ว
ใช่ตามมาเลยตามมาเลย
ต้องเอาอาหารก่อนวะ
นี่ไงนี่นี่ ชุบ
เหล็กเต็มเหล็กเยอะเหล็กเยอะจัดๆอ่ะเออ
ไม่ไหว
เอาถ่านไป
ตัวโคตรบาง
โอ้ย
เออ
บางเช่
อะไร
skeleton ยังบางเลยแล้ว
มองไม่
<chuckles>
มองไม่เห็นมองไม่เห็นเลยแบบโคตรกลมกลืนมาดูดิฟิล์ม
เห็นเนี่ย
โอ้บางจริงมันหันหลังให้ผมละเอื้อ
วัด มันจะหันไปทางไหนเนี่ย นี่เอาเหล็กเร็วเหล็กก่อนเร็วเหล็กก่อน
นี่พี่เอาถ่าน
เหล็กจัดๆนะ
ไปแลกใช่ไหม
ไม่ต้องแลกแล้วไม่ต้องแลกแล้ว
ไม่
เราเอาเหล็กให้ได้ตอนนี้ภารกิจเรานะ
กิน
เหล็กเอาถังน้ำ
ไม่แย่งกูทำไมเนี่ย
โอ้ยแต่ว่าเหล็กเยอะเหล็กเยอะ
เยอะ
เยอะเยอะ
แล้วมึงจะไปแย่งทำไม
จริง
เยอะมาก
โอ้โหเยอะมากเยอะจัดจัด นี่มันรวมแร่เหล็กเลยนะเนี่ยไปบอมลงไปได้ยินเสียงน้ำอยู่ฟิล์มได้ยินไหม
เฮ้ย เนี่ยแถวๆนี้นะพี่นี่ไงพี่เนี่ยถ้ำ
หลังข้างหลัง
เนี่ย
ไอ้ไม้จะหันหลังให้กูทำไมวะ
ไม่กว่านะเฮ้ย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 
<chuckles> เอออุ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้เหรอ
ซอมบี้
เฮ้ยมีใหญ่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 
อยู่
ซอมบี้มันมาทางไหนวะเฮ้ยมองไม่เห็นไม่รู้เลย
อุ้ยอุ้ย
<chuckles> โอ้โห
โอเคเข้าไปขุดเลยนะ
พังมันพัง
นี่นี่พี่มีถังน้ำด้วย
เออนั่นแหละ
สวยน้องเฮ้ยนี่อุ้ยพันเหรอ พรันทูมาแล้วที่มันหันหลังให้เราดิเอามาดูเอามา
พัน
ไหนอะ
ดูซอมบี้เอามาดูซอมบี้เอามาดู หันหลังให้เฉยเลย
เอ้ย
เขาไม่หันหลังให้ศัตรูกันไอ้พอแล้วมันหันหลังให้ศัตรูทำไมเนี่ย
อะไรแล้วมึงจะหันหลังวิ่งทำไมวะ
เฮ้ยตายตายตาย
อืม
เดือดเดือด
นี่ผมเผาเหล็กมาตรงนี้นะพี่
ได้เลย เผาเลยเผาเหล็กเผาเหล็กเลยดีกว่าแม่งเหล็กเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะไปตรงนี้ถือว่าเป็นที่ที่จุด
อืม
Oh my god มัน diamond กี่เม็ดอะ
อืม
ขอ
กี่เม็ดอะระวังระวังระวังใช้น้ำด้วยใช้น้ำด้วย
หนึ่งสอง ไม่มีน้ำเนี่ย
นี่เดี๋ยวผมไปเก็บน้ำมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม้
ส่งเม็ดเองขาดอีกเม็ดนึงอะทำที่ขุดเพชรได้แล้วไป
ไม้
Nether กัน เฮ้ยเราใช้ trick นั้นไง trick น้ำกับอันเนี้ย อ๋อโอเคจำได้ละเฮียลืมไปนิดหน่อย
<laughs>
ลืมทันที
ไม้มึงหันหลังคนเดียวมึงรู้ตัวเอา
อะ
เอ๊ะ
ไม่กูทำไหมเพื่อน
อะ
เอามาเอามา
เงี้ย
เฮ้ย
<chuckles>
ไม่กะจะลองทำแบบเร็วๆนะเฮ้ยทำไม่ได้วะ
เออมัน
เฮ้ย เล่นอะไรอะ ไม่เข้าใจทำไม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูเพลินไปหน่อยดูเพลินไปหน่อยโอ้
เอาเอ้ย อุ้ยอุ้ย กูจะขุด
โอ้ยเกือบ แป๊บหนึ่ง
ได้อยู่ ขุดตรงนี้ขุดตรงนี้
หายใจแป๊บ
เฮ้ยเอา เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
หายใจ
ไม่ต้องหาฟิน
หายใจหาฟินหาฟิน
ฟิน นี่วันนี้มันมีอันนี้อยู่กาเวล
หายใจ
มีเหรอ
มีพี่นี่
สวย สวยจัดเร็วๆรีบเผาตรงนี้บอมได้ชุดอย่างนี้
ยัง
ได้กางเกงรองเท้าเองเอ้ยได้เสื้อรองเท้าเอง ไอ้เสื้อกับกางเกงซิขึ้นไปหาเหล็กเพิ่มไหม
อ่ะพี่เอารีบแบบพี่อ่ะโล
ไม้
ไปเราไป Nether ก่อนไป Nether ก่อนอะไป Nether ก่อน
ได้เลย
ไปไร let's go กัน
<chuckles> ตัวบางเบอะเลย
<laughs> เฮ้ยก็มีชุดกับกางเกงอยู่นี่ใช่ไหมก็โอเคนะ
<laughs>
มี
มันก็ไม่ได้แย่เฮ้ยไม่ได้เกิดมาแบบ
ใช่ ไอ้แล้วมันไปสักที มันเข้าทีละคนมาเนี่ย
อุ้ย
หาเอาอยู่ทำไม
โอ
ดูมันไม่ต่างอะไรจากเราเลยพวกนี้
้
<laughs> เฮ้ยแก๊
เฮ้ย
เฮ้ย
สเป็นเหมือนกัน
อุ้ยวิว
หา
อย่าบอกว่ามันตัวบาง
ปราสาทหาปราสาท
บาง
กันดีกว่าไปตะลุยปราสาท
<chuckles>
เฮ้ยมันบางจริง
ไป คุณรู้
มองไม่เห็นเลย
ไอ้แก๊สมันอยู่ไหนเนี่ยไม้
ไปครับทุกคนเราน่าจะต้องหาอะไรนะปราสาทก่อนใช่ไหม
ผมวิ่งไม่ได้ไม่มีอาหาร
เดินหาไป
เฮ้ย
เออ
ไปอยู่ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยไม้ปราสาทอะไรของมึงนั่นน่ะ
ทางนี้ เดี๋ยวขอเปิดแบบ render ไกลๆเลยแล้วกัน เฮ้ยนั่นไงเปิดปั๊บเจอปุ๊บนู่นไง
ไหน
โอ้โห
แล้วจะไปยังไงเนี่ย
ไปโอ้ my fucking doing bro ใครจะ fast บิดนะไม่แนะนำให้
ไม้มึงตัวบางอ่ะ
fast บิด
เออ
กูทำเอง
เฮ้ยพวกมึงไงเฮ้ยด้วยความที่ตัวบาง
เฮ้ย
บางไปหมด
ครับนี่เป็นไงตัวบางแล้วแบบว่ามันสไลด์หนอน
<chuckles>
ครบไหมอ่ะมีครบไหมไปครับ
เย้
เราไปเช็คประตู
เนี่ย work
Nether ก่อนนะแล้วก็
เย้ตัวบางมันได้เปรียบอย่างนี้นี่เองตัวบางมันได้เปรียบอย่างนี้นี่เอง
ไปทุบมังกรกันดีกว่า <laughs>
<chuckles>
โคตรเท่อะแบบ
เฮ้ย
ข้าง
skill ตัวบางมันดีอย่างเงี้ย
เดี๋ยว แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อุ้ยเสียงแก๊ส
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย
ระวังนะพี่บอม <chuckles>
ไม้แล้วมันอยู่ไหนอะ
ด้านหลังไปวิ่งไปอยู่
ฟิล์ม
<chuckles>
ฟิล์มอยู่ไหนวะ
บางมากเลย เนี่ยผมอยู่ใกล้ๆพี่นะ <chuckles> บาง
อ๋ออยู่นี่
บางกันไม่รู้อ่ะ
บาง
โอ้โห
เดี๋ยวต้องฟูอาหารก่อนทุกคนอย่าลืมกินอาหารให้เต็มด้วยนะ
โคตรบาง ถึงแล้วจะถึงแล้ว
ฟิล์มไหนเดี๋ยวขอเดินแบบเดินเบียดดิอย่าเดินตรงนี้เอาไปเข้ามาหน่อยนี่โคตรชิลแบบ
โอ้โห
<chuckles>
เอาแบบตัวเรียบๆเชิดชิล
โคตรจิ๋ว
ก็ชิว
อ่ะดูแม็กมาดิดูแม็กมาในลาวาดิ
โคตร เห็นแล้วโคตรน่ารักเลย
กุ้งกริงกุ้งกริง
มีแค่สองนี้
อือ
มันมึงไม่ขุดวะ
ไปไปไปบ้า
<chuckles>
I'm so
มึงทำอะไรเพื่อนอ่ะ
กูจะขุดแล้วไปโดนหัวมึง
อือ
ขอโทษ
มันจะไป
ว้าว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 เรามองไม่เห็นตัวมันนะ
เฮ้ย โอ้โห ใช่บางมากโอ้โห
ไปเราต้องรีบเอานี้ก่อนอย่าไปตีรังมันนะเราต้องใช้ไอ้บอ
แล้ว กูจัดการเองกูจัดการเอง
เฮ้ย
อู้อู้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไว้อยู่นี่
ต้องใช้โล่ต้องใช้โล่ต้องใช้โล่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครใกล้ตายใกล้ตายหลบนะใครใกล้ตายหลบนะ
อุ้ย
อือ
มอม
จะแตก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 ไม้อ่ะ
เฮ้ยพี่กันได้อยู่ โอ้โห
ไม้ไปรอโลกนู้นก็กัน
ตึบ
ไม้กูได้มาไม้หนึ่งละ
อันเดียวเห
เออ
รอรอฟิล์มรอ หาเพิ่มหาเพิ่มหาเพิ่มนี่ไง ได้ไหม
นี่อ่ะไม่ drop ด้วย <chuckles> ไม่ drop ด้วย
ไม่ drop ด้วยมันขี้เหนียวอ่ะ
เอื้อ
อันนั้น
ลูกสีดำ
ฮะเดี๋ยวฟาร์มให้เดี๋ยวฟาร์มให้โอเคไหมเดี๋ยวฟาร์มให้เดี๋ยวฟาร์มให้
ใช่พี่ อ๋อท่านน่ะเหรอ
กูตายละกูตายละ เฮ้ยไม่ตายวู้ วู
กูจะหาเตียง
้
ชุบ
เอาละครับทุกคนหลังจากที่เราใช้เวลาฟาร์มมาเป็นเวลาเกือบชั่วโมงเฮ้ยบอม
เออ โอ้ถามจริง
ไอเดี๋ยวผมจะถามบอมนะครับทุกคนว่าเพราะว่าโปรแกรมบอมเขาไม่ได้ตัดเลยอัดไปกี่นาทีแล้วบอมตอนนี้
อ่ะ 30 40 นาทีแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ก็แปลว่าเราใช้เวลาไปประมาณ
โอ้ ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงอ่ะทุกคนไปทุกคนเลยโคตรนานทุกคนใช้เวลาฟาร์ม
พอไหมไม้
blaze โคตรนาน blaze อะนานสุดแล้วแต่ว่าต้องฟิล์มได้
จริง
blaze เท่าไหร่อะตอนนี้
ได้มา14อัน
14 อันพอเปล่าวะน่าจะพออ่ะไปวางเลย
พอแหละพอแหละ
ตอนนี้ผมเดินทางมาจากตอน
วึบ
เฮ้ยเอ้า
แรกมี 16 อันนะครับรู้สึกอ่ะเพราะว่าเราเสียไป2
เฮ้ย
อันใช่ไหม
เฮ้ยตกมาตกมา
ใช่
เราเสียไข่ไป2 อันนะครับ ก็เลยตอนนี้เหลือ14
เสียไข่
อัน เหลือเสียไข่นะ
<laughs>
เดี๋ยวน่าแปลกๆว่ะ
ไม้เมื่อกี้มันมา
ไอ้บอมก็ทำการนะครับฟาร์มเตียงนอนแบบระห่ำ summer sale
ก็มึงบอกให้กูขอโยน
ขุด <laughs> มาทั้งหมู่บ้านแน่นอนเลยอย่างนี้
กูลองโยนนะกูลองโยนนะไม้
ได้ ไปเลย
ได้
เฮ้ยชิป
ชึบเป๊ะ
เฮ้ย อย่าแตก
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
เบรกเอ้ยนี่มันปิ้น
ไม่แตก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 
2,000แล้วโอ้โหแม่งวิ่งมาโคตรไกลจาก-300มาบอกคนละครั้งที่ผ่ายแล้วมีลูกธนูเท่าไหร่อ่ะธนูฟิล์มได้ฟาร์มไหมพี่ฟาร์มมา 34เองอ่ะ
หัว ผม ผมมี 31 ลูกอ่ะพี่เอาวะเนี่ยผมไม่
ลูกธนูมีอยู่
ใช้ธนูไหมอ่ะไม่ได้ใช้เหรออ่ะแบ่งบอมมีธนูไหม
ได้ใช้ธนู มันไม่ได้ใช้ใช่พี่
มีพอมี
อันนี้แบ่งพี่กับของไอ้นี่มา
เอ้ยเอาไปเลยพอกูพอมีเอ้ยไม้ลองโยน
นี่
โห 14 อันบ้าบอมากเลย
ดิ โยน
<chuckles> เฮ้ยเอ้ยมันเอ้ยมันหันกลับ
เฮ้ย
เฮ้ยหันกลับไปนึงนะขุดเลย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  อีกรอบนึงอีกรอบนึง
ตรงนี้
วางตรงนี้อีกรอบนึง
เอาดิเอาดิ
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ชึบ
นั่นไง
อ่
เฮ้ย
ลงแล้ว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 
า ตรงนี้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 
นี่ไง
วู้ฮู้ ไปค่ะไปค่ะเลย
เราขุดตรงนี้เราขุดตรงนี้
มีถ้ำใกล้ๆด้วย
อย่ามาตกม้าตายตรงนี้นะไม่เอานะ
มีถ้ำ มีหลุม
เออ
ตกแบบตกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะตกลาวา
ไป ไปมาขุดลงลาวาอย่างเงี้ย
<chuckles> ลง
<laughs> เบื่อบ่อยมาก
โอ้โห
เออร้องกันนะ
โหแต่ลึกอยู่นะ
ลึกดิ มันน่าจะอยู่ข้างล่างสุดอะแล้วไหมเดี๋ยวละ
ใช่เหรอ
เฮ้ยใช่เหรอ
เดี๋ยวละกูเจอละ
เฮ้ยเนี่ยเจอเหมือนกันพี่โอ้โห
โอเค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  bro
ปึ๊บ
เฮ้ย
หืม
I spy
แล้วทางเข้ามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
โหตรงนี้ฟาร์มหนักตรงนี้ฟาร์มหนัก
มันเป็นสมุด enchant พี่ยังโกงเลยอ่ะพี่อ่ะ อุ้ย
แต่เราฟาร์มมาเราแทบไม่เจอเพชรเลยครับทุกคนนอกจากไอ้เพชรตอนแรกอะแต่ก็ไม่ได้เอาแล้วนะครับทุกคนก็เลยว่าจะ
ไม้
full เหล็กไปตีมังกรเลย
จริง
พี่ silverfish พี่
แล้ว
Silverfish
silverfish หายากมาก
เฮ้ย Ender Pearl
ห้องมันอยู่ไหนอะนะ
เฮ้ยนี่ไง
Ender Pearl เฮ้ยไม้นี่ไง
เจอห้องไหม
นี่พี่พร้อมนี่
โอเคโอเคสวยสวยสวยอย่าเพิ่งนี้นะ
เฮ้ยคุณ ฟิ Silverfish
มันเป็นไอ้เนี่ยพี่ silverfish
คุณนะคุณนะ
ผมมองได้พี่
คุณนะคุณนะ
สวยครับ
มองยาก
อันนี้นี่ต้องนอนก่อนต้องนอนก่อน ต้อง save
กูหา Silverfish ไม่เจอเนี่ยมันตัวมัน
ๆโอ้ย <chuckles> กระหูกระปิดเดียว มันหนูเลย
ปกติมันเล็กอยู่แล้วนะมึงเป็นตัวกระดาษมึงเล็กกว่าอีก
อันนี้ยิ่งเล็กไป
โอ้โหโอ้โหมองไม่เห็นเลยเอาไหมพี่
ไม่พอไม่พอ
นี่พี่เอา
ขาดเกียน
ขาดหก
เนี่ยผมมี7อันพอดีเลยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เกือบแล้วเว้ย ว้าวไอ้บอมรีบจังไม่
ลงแล้วนะ
save อ่ะไม่ save ตรงประตูอ่ะรอหน่อย
<laughs>
save ก่อน save ก่อนมัน save ยังวะฟิล์ม
save แล้ว
ไม่รู้เหมือน
ต้องรอตอนมืดไหม
จะเซฟ
บ้าบอ
กูเข้าไปแล้วอ่ะไม่ทันแล้วแหละ
โอ้โห
<laughs>
ไปกระโดดตายไหม
ไอ้ไม้เข้ามาเร็วๆ
มาไปฟิล์ม save ไป save ไม่รู้ที่จะรู้ spawn point ก่อน
มา spawn point ในนี้หมา
สปาพอย
ไป let's go วู้ฮู้
โอ้โห
ขึ้นครับขึ้นครับตอนนี้ขึ้นรับ
ตก
<laughs> บ้าบอ
โอ้โห
อย่า
โอ้ไม้
พี่ดูมังกร
ยังไม่ได้สู้เลยมึงเอาเลยเหรอมึงเอาเลยเหรอ
อุ้ยไม้มันไล่มึงอ่ะ
มันกูอยู่ในอะไรนะ สารภูมิรบ
เฮ้ย
Enderman อะ
พี่ดูมังกรดิ
เอายังไงก่อน เฮ้ยมังกร
มังกร โอ้โห เฮ้ยมังกร
เฮ้ย
ให้มังกรเป็นกระดาษด้วยเหรอว้าว
ใช่พี่
เป็นดิ
โดนบินเลยล่อนเลย
ดีเด็ดชาติอาหารไม่มีอ่ะใครมีอาหารเพิ่มไหม
Enderman เรา
ผมมี
มี
โอเค
พี่ผมโยนไปให้เออ
Enderman เยอะไหม
มากมากมากอ่ะ
นี่พี่ตรงนี้นะพี่ข้างหลังพี่อ่ะเอ้ยพี่
ว้าวว้าวเกือบตาย
เดี๋ยวพี่ต้องอาหารอยู่ตรงน้ำอ่ะพี่
ได้
เอออ่ะ
เฮ้ย
ดีนะเซฟไปก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปครับ เดี๋ยวเอาอันที่นั้นน่ะที่อยู่ในกรงอ่ะ
อะไรที่อยู่ในกล่อง
ไอ้
อ๋อ
พวกที่อยู่ในกรงก่อนเอา โอเคได้หนึ่ง ฮึบฮึบ โอ้
กำลัง
ไม่นะ เอาจริงเหรออย่าให้ฉันทำอย่างนี้จริงๆอย่างนั้นเหรอต้องตีเพิ่มเข้าไปอันหนึ่ง
ปิวไหมอ่ะ
บอมระวังบอมระวังบอมระวัง นั่นเดี๋ยวตีให้ไหม
เออเอาดิ
อุ้ยโห
โอเค
โอเค
ไป let's go ตรงนี้อันนี้แตกยัง
ได้ไหน
เนี่ย
แตกแล้วแตกแล้วอุ้ย
ไม่ วู้ฮู้
โอ้
เฮ้ยได้ไม่ใช่ได้มังกรเอาไปทำไมสูงไม่ไหววะฟิล์ม
โอ้โห Ender Pearl
ขึ้นไปได้ไหมเหลือตรงนี้
ไหนวะอ๋อ
นู่น
พยายามยิงเฮ้ย Enderman อะไรของมันวะแม่ง
เยอะไม่ไหวเลย
เออ
ฟิล์มมีอาหารให้พี่ไหม
เยอะจริง
มีพี่มีพี่อยู่ไหนอะ
เยอะ
นี่ผม
เยอะจริง
เฮ้ยมีเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเองก็ได้เอาอันนี้มาฟิล์มเอา
เขาเรียก ว่าเสริมความน่ารักเข้าไป
หาพี่ หินผมหมดแล้วอ่ะ
เหมือนกันเนี่ยบอมมีหินไหม
โอ้
เออ
งั้นเดี๋ยวต้องใช้เทคโนโลยีก้าวหน้าก้าวไกลละ
ไม่มี
โหโคตรช้ากว่าจะถึง
เฮ้ยโดน
โดนเหรอสวย
แตกละ
สวยเลย
โดนปะวะ
หมดแล้วใช่ไหม
แตกปะวะเออน่าจะแตกละ แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
แล้ว
สวยโอ้โหแล้วยิงโคตรยากเอาจริง
มันไม่เห็น มังกร
ถ้ามึงจะเป็นสองดีขนาดนี้
เฮ้ยได้โดน
เฮ้ย
โดน
โอ้โหอย่างแม่นเฮ้ยเฮ้ย
โดน โอ้โหโคตรยากตรงเนี้ยมุมเนี้ย โดน
มันไม่ลงมาเหรอ
นี่
โว้
ไอ้โดนจอกอย่าหมดก่อนเพราะว่า
ฟิล์มรอระวัง
เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ลงมาสักทีเลยพี่โอ้โห
เฮ้ยมา วะ
วางรอไว้เลยเฮ้ยเฮ้ย
เออมันไม่ลงมาว่ะ
ชิบหายแล้วใครมีธนูเพิ่มไหมต้องลูกธนูเพิ่มอ่ะ
ไม่มี
ทำได้แค่ยืนมองพี่บอกกู
เออทำได้แค่ยืนมองจริงๆเลย
เออ
โอ้โห
Enderman ก็เยอะ
กูโดนรัวๆไอ้เหี้ยตอนนี้หมดแล้ว
มันไม่ลงมา
ต้องกลับทุกคนต้องกลับไปฟาร์มกลับไปฟาร์มต้องกลับไปฟาร์ม
ไปดิไปดิไปดิ
ไป
ไปเสร็จยัง
ไปหนึ่งได้15ลูกอยู่เลยโหลำบากมากเหี้ย ลำบากจะจ้าใกล้ๆเนี่ย
ที่ไหนอะ อ๋อ
ไหนพี่อยู่ไหนกันนะอ๋อผมเห็นชื่อไปแล้วทีละ
อุ้ยอุ้ย
โอเคมา
เดี๋ยว
ชึบอืม
เอาไอ้นี่ก่อน
ได้หนังมาเยอะไหมฟิล์มเขาเรียกนะขนไก่
ใช่
โอเค
เฮ้ย
<gasps> ไม่
ขนไก่
โคตรนานครับทุกคนตอนนี้
เฮ้ยไม่นี่ฟิล์ม
ทำเพิ่มไปดินี่ทำเพิ่มได้
อืม
นี่ลูกธนู30นี่เอาไปดิ
นี่อะ
เก็บไว้ฟิล์มใช้เอาไปใช้ดิ
ผมไม่มีธนูอ่ะ
นี่เอาไป เอาทำเลย ไอ้มังกรนี่มันเล่นยากอ่ะพอหรือเปล่าว่า64 64ลูกเนี่ย
พอดีพอน่าจะพอแหละถ้านวลเนียกันตัวก็ยิ่งบางๆอยู่นะ
64 ยิงยากด้วยเฮ้ยมันดูเหมือนยิงง่ายขึ้นนะรู้สึกนะ
อุ้ยลงมาแล้ว
ไปทุกคนอ่ะลงมาเลยตรงนี้โอ้โหก้มหน้าไม่
เบม อ่า
ได้ช่วยอะไรเลย
เฮ้ยไม่มันลงมามันลงมา
เฮ้ยมันเพิ่งลงมามันโอ้โหมันนอนพัก
มันพักตอนเราไม่อยู่เหรอ
ใช่พี่เอ้ยมันโอ้โหโอ้โหมันมา
เฮ้ยมันสู้
ยิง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 ทุกคนยิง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 
ชึบ
โดน
อื้อหือ
โดน
เออเออ
ปึ๊บ
โดน
โอ้มันปวดหัวจังวะ
เฮ้ยมันพ่นอะไรมา
ว้าว
แต่เอ้ยโดน
สวยน้อง จัดไป
เดี๋ยวได้
โดน
โดน
เฮ้ยมันพ่นอะไรมันนั้นอะ
เออ เออ
เอ๊ะ
โอ้โหแหลกไปหมดเลย
โดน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  จะแตกเอาไว้
โอ้ fucking douche แล้วมันเล็งแต่กูโด
โอ้
โอ้แหลกมากอะแหลกจัดๆอะ
มันรู้ตัวแล้วไงว่ามันจะแตกแล้วอะไม่
เออแล้วมันไม่กล้าลงเลยอะ
โหเลือดละสอง
เฮ้ยโดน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 
โอ้ได้
เฮ้ยโดน
โอ้โหยิงยากขึ้นกว่าเดิมอีกนะ
อือ ฮึบ
โอ้โห
โอ้โห ยิ่งขนเล็ก
ได้
เฮ้ย
เดี๋ยววางเองเดี๋ยววาง
เฮ้ยพี่
ๆไม้
บูม บูมไหมพี่
ฮึบ
โอ้ยนิดเดียวพี่
อ้าว
โอ้
ไม่ว้าวโอ้โห
เอิ้น
โอ้สองตลบรอดเฉย
ได้ไหม ได้ไหม
ชึบ
ยิงเลยยิง นิดเด้ง
เบม เบมแบมนี
ว้า
่
ว
โอ้โห
ให้บอมไปได้บอม
ไม่ กระดาษบินได้
เล่บอมไปไหนวะ
แตก
โอ้ย
โอเคทุกคนก็คลิปนี้ใช้เวลาโคตรนานนานนานจัดจัด นานมากๆนานแบบนานโคตรๆอ่ะ
จริง
ทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อกำลังใจ
เออ
ให้พวกเราด้วยนะครับทุกคน นะคลิปวันนี้ก็บีแกดีเลยบวกกันก่อนไปไหมบวกกันก่อนไปไหม
ก็อยากนัวเนียด้วยอ่ะ
บอกคนกระดาษ เออ
ไปไหนไปไหนไอ้บอลจะตายตาย
เออ
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยเหลี่ยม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 เว้ย
ว้า
<chuckles> เออ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะชั่วนานแล้วนะ